ทางรอดทางเดียวของคุณหากเกิดไฟไหม้ที่ตึกสูงที่คุณอยู่ รอกโรยตัวฉุกเฉินจากญี่ปุ่นมี 2 ขนาด ขนาดแรกน้ำหนัก 60 กิโลถึง 80 กิโลสำหรับผู้ชาย และ 45 กิโลถึง 60 กิโลสำหรับผู้หญิง ตัวผมเองน้ำหนัก 85 กิโล เดี๋ยวผมจะมาโรยตัวให้คุณดู ไปกันเลย ตอนนี้ผมอยู่สูงจากพื้น 4 เมตรนะครับ ก็เทียบเท่ากับประมาณชั้น 2 ของบ้านนะ ประมาณ สอดไว้ใต้รักแร้แบบนี้นะครับ รักแร้แบบนี้นะ สำหรับวิธีมัดเกี่ยวกับสิ่งของนะครับ นี่นะ ในคู่มือเขาบอกว่า ให้พันรอบสิ่งของอ่ะ สัก 2 รอบนะครับ เห็นไหม แล้วก็มาเกี่ยวเข้าทีหลังนะครับ เดี๋ยวผมสาธิตให้ดูนะ เนี่ยครับ เกี่ยวประมาณนี้ สัก 2 รอบนะครับ แต่การมัดเราไม่สมควรให้มันเฉียงนี้นะ ให้มันตรงๆ ไม่ให้มันลื่นไหลนะครับ 2 รอบก็ได้ 3 รอบก็ได้นะฮะ เสร็จปุ๊บ เอามาเกี่ยวไว้แบบนี้ เมื่อรอบที่ 3 นะครับ เกี่ยวไว้ เนี่ยครับ ก็จะแน่นมากนะครับ แน่นเลยนะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองโรยตัวกัน เป็นไงครับ ลงนิ่มไหม ผมน้ำหนัก 85 นะ สูง 171 ลงนิ่มมากเลยนะครับ ปลอดภัยชัวร์ สายยาว 35 เมตรนะครับ ตึกสูงๆ ก็คิดว่าพอจะผ่านชั้นที่ไฟไหม้ได้นะ สนใจลองทักเข้ามากันดูนะครับ ไม่แพง ขอบคุณครับ